จ้าเอสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องมามาหน้าฟ้าอีกแล้วนะ วันนี้เขาก็จะมาเปิดของเล่นนะ ของเล่นใหม่ นี่นะคะทุกคนในที่สุดแล้วก็แกะออกมาได้แล้วนะ จากการที่เขาพันหนาแน่นเพราะว่า
กันกระแทกค่ะ
มันจะได้ปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ ขอดูรูปใกล้ๆแป๊บนึง
นี่นะคะ อันนี้คือเขาจะบอกว่าจะมีอะไรบ้างนะคะนี่
หกสิบห้าชิ้นนะคะ ทั้งหมด
อันนี้คือเยอะมากเลยนะคะ
ความสูงก็เก้าสิบสาม
เป็นของเล่นที่เยอะกว่าของอันนั้นอีกอะค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเราถ่ายคลิปของเครื่องชุดสีแดงไปใช่ไหมคะ อันนี้เราสั่งมาใหม่ค่ะ
เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ
เดี๋ยวขอเอากรรไกรแป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วนะ แล้วเราก็จะมาดูของกันว่าข้างในนี่มีอะไรบ้างนะคะ แต่ดูจากลักษณะนะเนาะเป็นที่วางของนะคะนี่น่าจะเป็นที่วางของ ยังไม่หมด อันนี้เป็นที่เปิดปิดนะคะ ว้าว อันนี้นะคะน่าจะเป็นที่จดนะคะ เวลาแบบเราจะสั่งอาหารเราก็สั่งในนี้นะคะไม่ต้องหากระดาษ ว้าว อันนี้น่าจะเป็นถาดหรือว่าที่เปิดปิดอะไรสักอย่างนะคะ
หมดยัง หมดยัง
ยังไม่หมดเลยค่ะ ยังเหลืออีกเลย ว้าวอันนี้เหมือนอะไรนะ
อืม
นี่น่าจะเป็นสติกเกอร์นะคะ เวลาแบบเรามาตกแต่งแบบไอ้พวกแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าน่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะคะเนี่ย เฮ้ยเหลืออีกแค่สามอย่างนะคะ อันนี้เกี่ยวกับพวกน้ำชานะ เป็นแบบน้ำชาเล็กๆน้อยๆของเขาให้มาเยอะมากเลยทุกคน อันนี้นะคะก็กำลังจะประกอบส่วนของอันนี้น่าจะเป็นส่วนของ แบบเดี๋ยวขอดู
เตาเตาเตา
เตาค่ะ น่าจะเป็นส่วนของเตานะคะ
อ่านะครับเตา
ได้แล้วนะคะนิดนึง
เราดูแบบจากตรงนี้ใส่เข้าไปข้างหน้า
นี่ใส่เข้าไปนะคะ
อืมเป็นแม่เหล็กด้วยนะอันนี้ดีมากเลย
อันนี้นะคะเขาทำมาดีมากเลยอันนี้ก็เวลาจะอบอะไรก็เอาเข้าไปอบเลยนะคะ
อ่ะอันนี้มาพักอันนี้ก่อน
เดี๋ยวขอใส่อันนี้ก่อนค่ะ ใส่ได้ไหมได้แล้วนะคะ ได้แล้ว อันนี้เป็นตู้เย็นใช่ไหมคะแม่
นี่
นี่ค่ะนะคะน่าจะเป็นตู้เย็นนะคะ
โอเค
มันไฟยังปิดไม่สนิทเลยเตาเตา
แล้ว
พอดีพี่แบบพิมพ์แม่ให้แม่พิมพ์ว่าองค์ชุกครัวนะคะ ก็จะเจออันแรกนะคะ อันนี้ที่เจออันแรกเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของเตานี้นะ เอาไม่เตานี้ อันนี้นะคะจะเป็นที่แบบที่ใส่ก๊อกน้ำใช่ไหมพ่อ นี่ เตาแก๊สแบบนึงนะคะเดี๋ยวก็มาทำอันนี้ดีกว่า อันนี้นะเราก็จะมาแกะอันนี้กันดีกว่า
ลองมือลองมือ
ใช้กรรไกรต้องระวังด้วยนะ นี่ได้แล้ว นี่นะคะเป็นซอส นี่นะคะ
เดี๋ยวต้องติดสติกเกอร์ด้วยของนาฬิกาไว้ตั้งในนั่นใช่ไหม
ใช่ แต่ต้องเข้าไปเลย
ยังเดี๋ยวต้องติดสติกเกอร์อีก
ใช่ค่ะเราต้องติดสติกเกอร์นะคะ
ใช่ไหม
แผ่นสติกเกอร์
จะแปะเป็นไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะมันรู้มาก ที่อบแฮม จ๊ะเอมาพบกับแม่ค้านะคะ
ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก๊อกน้ำสามารถใช้ได้จริงนะคะ
อ่ะแต่น้ำหายไปไหนอะ
ค่อยๆกดค่ะ
นี่ไงน้ำอะไรอ่ะ
ใช่ เขามีระบบระบายน้ำนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็กลับมาใช้ใหม่นะคะ
แล้วก็จะดูด ใช่
ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้เป็นกระทะนะคะนี่กระทะ
สวยงามมาก เหมือนจริงมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
น้ำฟ้าเขียนเมนูไว้แล้วนะคะ แม่ค้าน้ำฟ้า
อาหารตามสั่งไข่ดาวไส้กรอกแล้วก็ข้าวผัด ไข่ต้มนะคะ อาหารตามสั่งนะ
ข้างล่างล่ะ
ข้างล่างก็ เป็นตู้เย็นนะคะมีของ
มีอะไร มีอะไร
มีที่เป็นผลไม้
อือฮึ แล้วก็มีไมโครเวฟ
ใช่ไมโครเวฟ เดี๋ยวขอเปิดอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลย
<laughs> เป็นตู้อบค่ะ
ยังไม่ได้อบนะคะอันนี้เป็นใส่ลิ้นชัก
ใช่
ตู้เลย
มีกาน้ำชานะคะ
อันนี้เป็นที่อบไข่ด้วยนะคะ
ทุกอย่างเดี๋ยวพอใส่ถ่านแล้วเดี๋ยวจะมาทำให้เพื่อนๆดูว่ามันเหมือนจริงขนาดไหน
ทุกคน อันนี้นะคะใส่ถ่านเราจะเปิดเพลงได้ค่ะ
ใช่ ก็เดี๋ยวเราไปเอาถ่าน
อันก็จะเป็นแบบเป็นรูระบายอากาศเลยใช่ไหมคะ
อืม เดี๋ยวเราไปเอาถ่านมาใส่ก่อนเนาะ